กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับช่วง Seoul Inside ค่ะ เรื่องราววงการบันเทิงในเกาหลีใต้จะมีอะไรอัปเดตบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่ลูกแก้วมีมาฝากกันค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องเฟื่องค่ะเริ่มต้นข่าวแรกนะคะด้วยเรื่องราวของสาวคนนี้เลยค่ะเจสสิก้านั่นเองค่ะกับการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกหลังจากที่ออกจากวงจะเป็นยังไงไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
少女时代成员 Jessica 上月底经传被迫退团，从此不再工作团体活动，引起娱乐圈一片震惊。
เจสสิก้าค่ะอดีตสมาชิกวง Girls' Generation นะคะได้ปรากฏตัวเป็นครั้งแรก ในงานอีเวนต์ของเลียนครอฟอร์ดค่ะที่เซี่ยงไฮ้ซึ่งเธอก็ได้ไปร่วมงานในฐานะ Head Designer และผู้ก่อตั้งนะคะแบรนด์
10月16日，杰西卡来到上海，这是她因发展个人事业与少女时代散伙退团风波后的首 次露面。
Blanc and Eclair นั่นเองซึ่งในงานนี้เนี่ยเธอยังได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นครั้งแรกค่ะหลังจากถูกให้ออกจากวงด้วย
而杰西卡此番为百货公司周年开业活动站台，即是正式轮个人自创品牌进驻商场，
เมื่อถูกถามว่าเธอจะทำอย่างไรในอนาคตเกี่ยวกับธุรกิจแฟชั่นและแฟนๆจะได้เห็นเธออีกครั้งในวงการบันเทิงหรือเปล่าซึ่งเจสสิก้าก็ได้ตอบไปนะคะว่าเธอจะทำธุรกิจอย่างค่อยเป็นค่อยไปและเธอยังไม่ทิ้งวงการบันเทิงอย่างแน่นอนสำหรับแฟนๆตอนนี้บอกได้เลยว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้เตรียมการเอาไว้แล้วด้วยค่ะขอให้แฟนๆคอยติดตามกันต่อไปค่ะ
配合的亲自到场宣传。死忠粉丝们也早早来到现场支持应援。
You do more like work behind the scene or you?
杰西卡16日造访上海，而就在18日就要举行 SM Town 家族演唱会，这巧合着实是巧合。
So from now actually you do more like work behind the scene.
ซึ่งหลังจากการไปร่วมงานอีเวนต์ดังกล่าวนะคะเธอก็ได้โพสต์ข้อความในเขาเว่ยปัวด้วยเชื่อว่าแฟนๆก็คงจะหายคิดถึงกันได้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณพี่ลูกแก้วด้วยนะคะสำหรับข่าวนี้นะคะ ช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้าจะมีสรุปข่าวประจำวันกับ Inside Roundup มาฝากกันค่ะ